สวัสดีครับนี่คือรายการ
สวัสดีครับ ฮอบบี้ดุน
กองทุนของเล่น วันนี้เราจะมารีวิวของลำ
แฮ่ของรั่วแฮ่
ของเล่น
แฮ่ถูกแล้ว
ถูกแล้วครับ วันนี้ผมได้ของของเล่นใหม่มา นี่นะครับ มีชื่อว่าโกเซไมนะครับนะนะครับ มันจะรูปร่างคล้ายเหมือนไม้เลย
ครับก็เพราะมันมันเป็นไมค์ครับ
อ๋อเป็นไม้ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้หัวนะครับ ไม่ต้องสนใจอะถอดไปก่อน
อ่าครับ
อ่านะครับ ลูกเล่นนะครับ อย่างแรกนะครับ ข้างหลัง
ครับ
มีสวิตช์
อ่า
อ่าสวิตช์ต้องเปิด
ถ้าเราไม่เปิดก็จะไม่มีเสียงนะครับ
อ่าใช่ถูกอ่าต่อไปนะครับลองลองกดดู
อ่า
ก็จะเป็นเพลงต่างๆอย่างเงี้ยครับลองลอง
ครับ
อ่านี่ก็จะมีเพลง อันนี้เป็นเพลงโกเซนะครับ
ก็จะเป็น ครับก็จะเป็นแบบทำนองเมโลดี้แบบเหมือนเด็กๆนะครับ
เมโลดี้ อ่านะครับ ต่อไปก็ อันนี้เป็นเพลงปิดก็ชาโกเซเจอร์
ครับ
เป็นเวอร์ชันอ่า mix two เวอร์ชันสอง
อ่าครับ
อ่านะครับ
ต่อไปนะครับเพลงต่อไปนะครับ
เพลงสุดท้ายนะครับไฮไลท์
ไฮไลท์นะครับเล่นแล้วแบบผมชอบมากครับเพลงนี้
อ่านะครับ
ครับ ครับผ่านไปแล้วนะครับกับของเล่นชิ้นแรกที่เรารีวิวกันไปนะครับโกเซไมต่อไปนะครับที่เราจะมารีวิวกันคือนี่ครับ
ครับผม อ่า มันคือเฮ้ยอะไรนะครับ
มือเฮ้ย ไม่ใช่นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งของที่เราจะมา
ชิ้นส่วนที่เราจะมารีวิวอ่า
ครับนั่นก็คือหุ่นเหล็กหุ่นตำรวจเหล็กโรโบคอมนั่นเองนะครับ
อ่าครับผม
ครับของเล่นชิ้นนี้นะครับก็จะมีลูกเล่นขยับมือขยับขาได้นะครับ
แล้วมันขยับอย่างอื่นได้ไหมครับ
อ่า ขยับอย่างอื่น
พวกหัวพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้นะครับมันเป็นล็อกตายนะครับ
อ๋อ อ๋อล็อกตายนะครับอ๋อ
ครับ ลูกเล่นของมันครับไฮไลท์ของตัวนี้นะครับคือมันจะมีแสงกับเสียงนะครับ
ครับผม มีแสงด้วยเหรอครับ
ครับเรากดปุ่มนี้นะครับมันจะมีแสงออกมาตรงไฟนะครับ
ตรงไหนครับ อุ้ยโอ้โหแสบตา
โรบอคอมนะครับถึงมันจะเป็นหุ่นยนต์ที่เก่านะครับตัวนี้แต่ตอนนี้ก็มีการรีเมคทำหนังขึ้นมาใหม่นะครับเราก็จะได้ชมกันในเร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
ในที่สุดพวกเราก็รีวิวนะครับของได้ทั้งหมดสองชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
และก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนของแท้นะครับอย่าไปซื้อของปลอมมาเล่นกันนะครับอ่าคราวหน้าแล้วเรามาพบกับการรีวิวของเล่นครั้งใหม่ที่รายการ
ครับ ฮอบบี้ดุน
กองทุนของเล่นนะครับ
ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ